สวัสดีครับผมวันนี้ผมพามา ไปเบิ่ง
พ่อแฮมขยับมาอีกค่ะ
การนั้น สืบสานประเพณีเดิมดั้งเดิมนะครับผมลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ
ต้มต้อมหน่อย ต้อม พ่อผู้ใหญ่บัง
ทีมงานอบต
บังหมดเลย
คนเก่าออกมาถ่ายรูปรวมกันนะครับผมแล้วก็เริ่มทำการลงเกี่ยว นี่ครับผมเริ่มลงเกี่ยว อันนี้นำทีมโดย เกษตรอำเภอแล้วก็เกษตรตำบลนะครับเกษตร เพิ่นพาเพิ่นในอันนี้แปลงสาธิตเกี่ยวเขาอยู่หน้าแปลงใหญ่ครับ เพิ่นว่าให้ลงแขกเกี่ยวเขา
ก็หน้าก็ละแปลงนี่
คนหลายๆที่แล้วว่าให้
ว่าไหนเขาเจ้ายังเอ่ยใส่อยู่แปลงใหญ่บ่มีแปลงเดียวเด้อตีว่าซั่น
ครับไป คุยกันกัน หลายหน่วยงานมันก็ออกมา
เออเอาเพิ่นว่าหันแหม่ถามบอกหัวหน้าซักเลยเนาะหัวหน้าซัก
ถือเกี่ยวมาคนละดวงละดวงละดวง
เออว่าแปลงใหญ่บ่มีแปลงเดียวเด้อว่าซั่นทางนี้ก็แปลงใหญ่อยู่เด้อว่าซั่น
หาอยู่ที่ทางนะครับผมแห้ง
เอ้ย
ดินแห้งดีอยู่ บ่มีตมครับ แต่ว่าเขานี่เริ่มจะเหาะแล้วล่ะ
ทีมงานบ่ครับเพิ่นเอิ้นยางมานี่ล่ะเพิ่นว่าขอของน้ำ
ถ้าโดนหลาย เกี่ยวเขาไปน้ำกันครับผมนี่คือประเพณีอีสานบ้านเฮาดั้งเดิม ลงแขกเกี่ยวเขา ดั้งเดิมเลยนะครับผม
คนขับรถบ่ครับเบิดบ่
บางคนก็บนลงจากกันแท้อยู่
คนขับรถเสียง
นี่คนนึง ถ่ายรูปอีกแล้วโอ้ยผู้ใดย่างมาถ่ายรูปแล้วเบิ่งเบิ่ง บางกล้องอีก ครับย่างมาบางกล้อง
โอ้นั่นบ่มีตำแหน่งนี่นั่นติ
ครับผม ประเพณีอีสานดั้งเดิม ประเพณีอีสานตั้งแต่ดั้งเดิมลงแขกเกี่ยวเขา เอา คือประเพณีนี้ได้ มันก็บ่ได้ บ่ได้จ้างกันนะครับเพราะว่าเขาก็ ต่างคนต่างมาซอยกันแล้วก็ผู้นี้แล้วก็ไปซอยอีกผู้นึง เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเขาก็ แล้วผู้นี้มันก็ ไปเรื่อยๆ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าแล้วซ่าก็เขาย่อเนี่ย นี่นะครับ ประเพณีอีสานดั้งเดิมของเรา เพราะว่า เราต้องยึดถือขนบธรรมเนียมไว้ เดี๋ยวลูกหลานมาคือว่าโอ้ยมีแต่จ้างเกี่ยวเขาจ้างมีแต่เติมจักหน่อยมีแต่มีแต่รถครับ
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาลำโพงมาให้ร้องครับเราท้อง
รถเกี่ยวเขาแล้ว
จากเวทีผู้ท่อนนี่บ่
บ่ได้มี คนเป็นเกี่ยวเกี่ยวเขาเป็นคือจังซี่แล้ว เพราะว่า เกิดมาเห็นแต่รถ เกี่ยวรถ
เอาไปนัดท้ายเนี่ย
บ่ได้ว่าเห็นนั่น เกี่ยวเกี่ยวเขา
สามสองหนึ่ง ขอพ่อข้างบนยิ้มด้วยนะฮะ
ครับ เกี่ยวไปเรื่อย
ผมรักไทยตำรวจผมเกี่ยว
เพราะว่า มันก็ดินแห้งอยู่
อย่าลืมบอกกับแมวทองนะครับ
นี่เกษตรอำเภอครับ เกษตรอำเภอ มาถ่ายรูปพร้อม เก็บผลงาน อันนี้ ศูนย์เก่าซุ้มแพเอาเขามาให้ปลูกเอากล้ามาให้ปลูกนะครับก็เลยปลูกแล้วก็ ไอ้เชิญเพิ่นมาเกี่ยวเขาน้ำ สำหรับศูนย์เขาซุ้มแพนะครับ งานอบตงานลงมาแล้วครับ นำทีมโดยนายกอบตครับ นำทีมโดยนายกอบต ทีมงานเพิ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกี่ยวเขาซอย แต่งตัวบานวานบ่มาเกี่ยวเขา
โอ้มึงเลี้ยวสัตว์เลยมึงไหลมึงไม่เกี่ยวไปหาเกี่ยว
อุ้ยหอดเกี่ยวมา
แต่ว่าหาเจ้าข่อยมาเกี่ยวของซอยได้หรอ
เก่งก็ว่า
เกี่ยวเขา
นายกเอาเจ้าของจะมาความ
ทางคนเกี่ยวเขาเป็นบ่นี่
เดี๋ยวจะไปจะสาวอะไรเนี่ย
ครับลุยเกี่ยวเขาต่อที่เรา คนหลายๆก็อุ่นใจ บ้านที่แล้ว นะครับผมมา
ยังครับ
คนเดียวป้ายมา
มาล่ำดิ
หน้าแปลง
เอาออก เอาไปจับมาพี่ เอาไปเลยครับ
อย่าลืม
เกี่ยวไปเราบ่ได้ของกองไงนี่ใครเกี่ยวไปก็เกี่ยวไป
คือบ่ครับคือบ่
โอ้ยยิ้มเกี้ยวแล้วค่ะ ยิ้มเกี้ยวแล้วค่ะว้ายมามามาดิ คือว่า
เดี๋ยวผมสิอยู่ข้างล่าง
น้องหัวหน้าเอา หัวหน้าอยู่นี่ก็ได้หัวหน้าตัวกลางรถ
หน้าชุมชน
เออ เออ
ชุมชน
เออ
มา
ขามา
เขา
เข้าอย่างนี้เหรอ
พ่อรองคะขยับหาแม่รองหน่อยค่ะเร็ว
บ่อยากรวมครับ มาเนี่ยมา โอเคเข้าไปนี่ หมดหมดเอินเอินมากเขา
ว่าเกษตรกรตัวจริงด้วยนี่
ไม่เห็น
ซอยแฮม
พ่อแงมขยับมาอีกค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ตุ้มต้อมหน่อย
หน้าแปลงไงครับ
พ่อผู้ใหญ่บังบังหมดเลย
ทีมงาน
อ้วนเลย
มองกล้องนะคะ
ไปร่วมกันครับผมเก็บภาพเป็นที่ระลึก แล้วเขาก็เริ่มเกี่ยวเขา
หนึ่งสอง
สำหรับ
พ่อแฮมขยับ
แปลงนี้ติดถนนใหญ่นะครับ อยู่พิกัดอยู่ที่บ้านหนองตูมหมู่สิบตำบลผาสามยอดอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
กดไลค์ไหมคะ มือไหลบ่ มือไหล
ขาเกี่ยว
หนึ่งสอง
กดไลค์
จ้ะ
เอาเกี่ยวไปเลยนายกเกี่ยวบุรพล
เกี่ยวเรื่อยๆครับ
เอามาคน
เอา
ใหญ่
กระโดดตั้งดีเห็น
บ่บ่
เรียบร้อยนะครับ
มาดักเกี่ยวเลย
เวลาเกี่ยวเหลือมาลอมมาแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม